สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีช่วงเที่ยงพี่น้องช่วงบ่ายนะครับวันที่ 20 เมษายน 2567 นะครับผมไทย FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางนะครับมาหาอาจารย์สิงห์นะครับผมพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 กับบรรยากาศฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ล่างอาจารย์เน้นให้คักนะครับ 67 มา 79 นะครับท่านผู้ชม เอาเลขเด่นอาจารย์ก็ถือว่าแม่นอยู่ ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ งวดเข่ากับเข่างวดที่แล้ว 09 มา 90 งวดนี้อาจารย์เน้นให้คัก 67 มา 79 นะครับ <laughs> เอานะครับ อาจารย์อยู่พอดีครับลูกค้ากำลังออกนะครับผม โอ้ มาจังหวะพอดีอาจารย์อยู่ พามาเบิงชมเลขตารางของอาจารย์ก่อนนะครับ ชุดเลขเด่นมาหลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ นี่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วสี่งวดก่อน 481 อาจารย์ว่าให้เบิ่งที่หลักหนึ่งก็จะเด่น 4 กับ 5 5 มา 598 งวดนี้ 598 นี่ครับ เด่นที่หลักหนึ่งกับสองมันบ่อาจารย์
แม่น
เด่น 1 กับ 2
10 หน่วย
10 หน่วย งวดนี้ออกวันพฤหัสบ่อาจารย์
วันพฤหัสครับ
โอ้ พฤหัสเด่น 5 กับ 2 ชนกันที่ 2 พี่น้อง มี 5 มี 2 มี 5
สวัสดีค่ะ
นะครับผม ตารางเด่นประจำวัน วันอังคารนี่กะเอามี 7 มีแต่ 7 นะครับ
มันออกวันพฤหัสได้บ่
ออกวันพฤหัส
คุณแม่มาแต่ไสค่ะ
เอาวันพฤหัสนี่ตัว
วันพฤหัสได้บ่ เป็นวันอังคารดิ
เอาของงวดที่แล้วไหมครับอาจารย์ มี 7 อยู่ตั้งแต่วันอังคารงวดนี้วันพฤหัส
พร้อมได้นี่
มี 8 พร้อมเนาะ นี่ อันนี้วันพฤหัส
ไปแลกเงิน โอ้ ไปแลกเงิน
ตารางประจำวันพฤหัสนี่ท่านผู้ชม
วันที่ 2 วันที่ 2 วันพฤหัส
โอ้ เลขคืองามเลยพี่น้อง มี 5 มี 0 มี 9
67 งามเลย
อ่ะ สวัสดีครับแม่ เอานะครับมาอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ของอาจารย์มีชุดเก่าบ่อยู่นี่ บ่มีเบิ่ง
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วบ่ เบิ่งชุดนี้ก็ได้ ของอาจารย์นี่ บนมาสองตัว 596 มา 598 เนาะอาจารย์เนาะมาสองตัวอยู่
ครับ มาสองตัว
ล่าง 567 พันมา 7
มา 7
อันนี้ชุดสรุปของอาจารย์วิ่งบนล่าง 6 กับ 9
แล้วมันเสียวนี่บัก 6 บัก 9
นี่
มั่นใจแฮง 67 76 นี่เลย
อาจารย์ก็บ่ใส่ 79 เนี่ยเนาะ ตื่นเอาไปใส่ตัว 69
ตัวนี้ผมก็เล่นหนัก ตัวหนักคือ 96 เลย
เอาให้แล้วเบิ่ง
69 96
ถิ่ม 7 นะ ถิ่ม 7 นะ เอาให้แล้วเบิ่งในตารางเจ้าน่ะ
ถิ่ม 7
เลขสี่ตัวจะถิ่ม 7
เนาะ แต่ว่าอันนี้อาจารย์มันติด 7 อยู่ พัน 6 เอามาใส่ 7 พัน 9 พันบ่ใส่ 7 แม่อาจารย์
แม่นอยู่ ผมก็คิดอยู่ ถ้า 6 มันสิเป็น 9 ชุดกับชุดก่อนเนี่ยฟัน 7 7 9 อยู่
เนาะครับ เอาทางเดิน มึงทางเดิน
นี่เด้ นี่ เมื่อกี้นี่
ครับผม
นี่เดี๋ยวผมจับ 67 นะ
แล้วถิ่ม 7 แล้วถิ่ม
46 79ผมจับ67นี่
แมนครับ
แล้วถิ่มเก้าน่ะ
ทีมเก้าวันมันมาเก็ตเก้าเลยนี่มันเข้าตลอด
บัตรเก้าเก้าพันบ่จับใส่เจ็ด
ก็บ่จับสเก็ต
พันจับใส่หกบัตรนี่
จับใส่หกวัน
นี่
ชุดเจ้าอยากได้เวียนโลดสี่ตัวแม่น
นี่สี่ตัววันนี้
8013
ครับผมโอเคเลย8013
8013
เดี๋ยวผมเอาลงไว้นะ
เวียนเราเลยค่ะ
โอ้ย
เอา
แล้วเอาเลข
ได้แค่เสียว
สวัสดีอาจารย์ครับท่านสวัสดีอาจารย์ท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีอีกรอบสองค่ะ
คุยกันจน
สวัสดีรอบสอง
คุย กันตั้งโดนตั้งนานนะครับท่านผู้ชม เอา
เอางวดนี้ไปบัด
บ่ต้องรองวดนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมได้
เอาให้อาจารย์
ก็ถือว่าใกล้เคียง
ไก่เคียงเนาะอาจารย์
บนแตกได้นกกันเลย7667แล้วคนก็มาซื้อเขาก็ว่ามันเป็นเก้าหกหรอวะ
7667พันอีกคู่หนึงพัน69 เนาะอาจารย์
6996 ลองเก้าหา
บัวอาจารย์เพิ่นให้เด่นบนล่างคือ6กับ9ท่านผู้ชม
เออ
อาจารย์เพิ่นจับ7มาใส่อยู่
เออ
พันเน้นไปแล้ว6 7ล่าง
ครับ
ลอตเตอรี่นี่อาจารย์มาหาเลยสลากกินแบ่ง6 7ถ้าจับ7ใส่กับ9อีกเนี่ยก็จะได้7
นี่ ผม
9เด้อ
มาสองตัวกับมาอยู่ไม่มีนา
มาสองตัวนี่ อาจารย์นี่สรุปครับชุดสรุปเป็นไหมครับสรุปบนล่าง
เออ
เด่นบนล่าง6กับ
ครับ
9เน้นคือ6 7กับ6 9ถ้าอาจารย์ยึด7พี่น้องเอา6
ครับ
7เอา9 7นี่ก็จะได้2คู่
มันเลขอะไรตัวเนาะ
อาจารย์มันเอา6กับ9มาน้ำกัน
โอ้ยงวดก่อน79นี่ล่างอย่างเดียว
ครับ แมนงวดที่เรา7 9 0 9เป็นตัวร่อง
ออกน้ำกลน
มาศูนย์
79 99 09 ก่อน
ศูนย์แมน
มันก็มาปิดตัวกลับ
เน้นให้คักคือ7 9เนาะอาจารย์เนาะ
79บินไม่ได้ชิมซ้ำกันเลยมาแล้ว
เอาให้อาจารย์ชุดงวดนี้พี่น้องว่าเป็นหยังนะอาจารย์เนาะ
ทับเข้าไป
เอาให้อาจารย์
วิ่งบนครับงวดนี้
ครับ
วิ่งบน6กับ9
6กับ9อีกแล้วอาจารย์
6กับ9อีกบ่หนี6หนีเก้า
6กับ 9อีกบอนนี้6กับ9
มันสิมางวดนี้ว่าต้อง6 9
สีมางวดนี้บ่อาจารย์
93
ครับ
63 98 68 91 61
ครับ 98จะไม่อีกบ่อาจารย์
วันนี้ผมมั่นใจ86 68อีกเลย
มันใจ68
68 86
ชุดบนนี่มักเด้ออาจารย์เด้อนี่
นะ
ผมมักหลักเก่าเด้ออาจารย์
นั่นแหละ
91แต่ว่า98นี่
91ก็สิเป็น61เนี่ย
98 นี่ตัวเก่านี่ถ้ามักคือ97มากกว่า98เด้ออาจารย์
เพราะมันสิหันกัน แต่ว่านี่ มาครบ2ตัวเลยนี่
ครับมาครบ2ตัว
<laughs> ระวังไว้
ครับผม
1689นี่แหละ
1689มาครบบนอันนี้ครบบน
มาครบบนครับบน
มา2ตัวมาอาจารย์
2ตัวร่างแท้กับเขา3
ครับหลักร้อยให้ตัวใดงวดเนี่ย
ผมก็จับ1กับ9คิงครับ
1กับ 9หลักร้อย1กับ9
จับใส่ตัวนี้นะ
168 968เท่านั้นบ่อาจารย์
ครับเท่านั้น
68นี่เด่นคักบ่หรือจังได
เด่นคักครับ
คือวงให้
เด่นคัก
เก้าจะบ่มาแซง6บ่
นะ แต่ว่า 6กับ9นี่
อืม
ผมมาติดแล้วล่ะ6กับ9นี่
อืม
มันจะเป็นคือเมื่อกี้นี่
มันจะอาจารย์จะมาย้อนหลังอาจารย์อีกบ่จะมานำกันอีกบ่หกเก้า อ่า เนาะแม่
6 9เนาะ
เออ
ออกที่หลัง
ก็มีสิทธิ์เลยล่ะเพราะมัน
มีสิทธิ์ดิ
จับคู่อยู่นี่ก็ได้นี่
เออ อืมนี่แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์นี่พี่แล้วจับใส่กันหมดแล้วพี่น้อง
เออนี่
อย่าลืม
ซื้อกันไว้หกเก้าเนาะ
เอออย่าลืม
มันก็มาสองตัวพอดีเวียนอยู่นี่ไป
นะครับ
เวียนอยู่ 1689นี่แหละ
อ่า เอาชุดล่างนี่อาจารย์
แล้ว สุดล่างก็ วิ่งล่างไป1กับ8ครับ
ครับ
08 18 38
ครับ
31 01 81
เอาอยู่ในสูตรทางเดินเล่มบ่อาจารย์
นะ
ทางเดินสูตรเมื่อกี้
เอาตัวนั้นแล้วนี่แล้วเพราะว่าลงไปแล้วนี่ อัน
0138
สี่ตัวนี้เมื่อ
มาครบ
สี่โตน่ะกลับมาเลยได้เลย
กี้ 4 4 6 4 6 7 9
แล้วทิมเก้าอ่ะ
4679
เมื่อนี้ก็0138
ครับ
วันนี้เวียนอันอยู่นี่มันได้ซ้ำนี่
อืม
ตัวมักก็คือ38
อืม 38บ่อาจารย์
ครับตัวรองก็คือ08กับ 31
ครับ 08 18 38 31 01 81 โอ้เลขจะมาแต่ตัวเก่าแท้อาจารย์
ครับ โอ้ยมันวันนี้ของเก่าที่เทพออกมานี่
81 8198แต่ว่าคันออกแต่ของเก่านี่มันออกแต่หลักเก่าเด้อาจารย์
เนาะ
เออเก่าเห็นบ่
ผมมาอยู่67เลขเรียงนี่มันอยากหนักอยู่มันจะเป็น97บ่เลขทางเดินเลขมันอยากมาเหมือนกัน
อ่า เออ เออ เก้ากับเจ็ดนี่ถ้าบ่มานำกันนี่
3 3
ก็แยกกันมาอยู่ดิงวด78เห็นบ่
ครับ
เออเก้ากับมา90
ครับ
อืม
เพราะว่า79 97ปีนี้3เทื่อเด้
สามเทียปลายปีกับเทียหนึ่งเนาะอาจารย์
ไปปีที่หนึ่ง
เป็นสี่รอบแล้ว
โอ้ย มาดีขนาด
เจ็ดเก้าหัวตะเว้นงวดเดียว
ครับ
เว้นงวดเดียวก็มาออกอีก
มันอาจจะมากเมื่อกี้เนาะ
เอาเบิ่งทางเดินของอาจารย์เองนะครับ RFC เพิ่นเบิ่งนำอาจารย์งวดนี้
ทางเดิน
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เฮ็ด เอาวันเมื่อกี้เบิ่งก็ได้อาจารย์ตัวเด่นเอา
ตัวเด่นเนาะ
ครับผม นี่
นี่นะครับ
นี่
เมื่อกี้นี่ก็46 4679 ผมฟันไป67ครับ
แมน แมนอาจารย์ฟันไป67
มันออก 79งวดนี้ก็8013
8013
แต่ว่าผมพยายามจับหลักหน่วยตัวนี้งวดนี้หลักหน่วยมันจับได้8ครับ
อืม ครับ
นี่ผมตัดมาจากตัวน้อยๆนี่
อืม
มันก็เข้ามาตลอดอยู่
ครับ
เมื่อกี้7กับ9มันก็มา79 งวดนี้หลักหน่วยผมจับได้8 ถ้าจับได้8มันก็เป็น38
ครับ ครับ
18 08นี่ผมจับตัวน้อยๆมาเทียบใส่ไว้มันเดินมาตลอดอยู่
ครับ ครับ
งวดนี้ชนบ่ค่ะ
อืม
นะ
อาจารย์คือจังที่ว่าชนตัวไหนออกตัวนั้นน่ะไหมคะ
โอ้ชนบอก
ค่ะ
ให้อธิบายให้ส้น
1สูตร2สูตร3สูตร2สูตรนี่ส้น31ครับ
ส่วนกันที่ 31 3กับ1ชนกัน
ค่ะ
บ่แล้วนี่ได้31 31 ไม่มี49นี่ไม่มี 49 2 สูตรนี่ส้นที่31
อ๋อ 31 ครับ อืม ชนกันที่3กับ1
งวดนี้งวดเมื่อกี้นี่มัน9057 4679มันส้นกับที่9กับ7ครับ
ครับ
ผมมันบ่ได้เอามาเล่นเพราะมันงวดที่แล้วผมเด่นตัวนี้เนาะ
อืม
มันก็มาออกเลยโซนที่9กับ7นี่
ครับ
97ไม่มี05เห็นบ่ก็ออก97 งวดนี้31
ครับ อืม
31ไม่มี08ไม่มี 49เน้น 31มีเก้า
เอาต่อสูตรนี้มีเก่าได้อาจารย์นี่ บ่แน่ได้นี่เก่าเก่าหนึ่งนี่
บาทนี้ เออ
อืม
ได้ครับได้
อ่า
บาทนี้สูตรผมจับสูตรนี้กับสูตรนี้ใส่กันบาทนี้
ครับ
สองสูตรนี้มันจะได้31 เอาสูตรนี้กับสูตรนี้มามันเพิ่นมาได้80บาทนี้
ครับ ครับ
เมื่อกี้ส้น79นำกันเบิดนี่
อืม
งวดนี้เอาสูตรนี้มาใส่80ตัวนี้ก็80ตัวนี้บ่มี 80ถ้ามา2สูตรนี้มันก็มา80ครับถ้า 80ก็เข้าล็อกตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวยืนเลย
ครับ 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 ครับ
มันมา4ตัวที่เขา2ตัวตลอด
คือให้วินนี่คือ8013เลย
ครับผม
ครับ
ตัวกับตัวนี้ผมว่าหลัก8น่าจะเป็นหลักหน่วย
หลักแปดอืมอาจารย์มักแปดที่งวดเลย
นี่ 8เป็นหลักหน่วยได้ผมเน้นหลักหน่วย
อืม
มันจะเป็น38 18 08
ครับ
68
นี่แหละ
อืม68
ครับผม
เอานะครับ
นี่สูตรนี้หลัก10กับส้นไปที่3
ช่วงที่สาม
6 7 8 ผมก็ขึ้นว่า38แล้วเลข
ครับ ครับ
ถ้า8มาเด้
ครับ
มันจะเป็น 38
อ่ะครับผม
ครับผม
เอานะ
เอาบัตรนี้มาเบิ่งกันตัวที่บ่ผิดจักเทื่อนี่เป็นหยังคือมั่นใจ6เป็นหยังคือมั่นใจ9เมื่อกี้นี่
ครับ
ตัวนี้3ปีแล้วครับ
อืม
92มันบ่มี2ผมตัดออกนี่
อืม
มันเหลือ9ผมมั่นใจ9ผมเลยว่า
ครับ
96ลอง 95ของมาถอว่า95ของผม 96บัดนี้มันบ่มีนี่มันบ่มี2ผมตัดออกนี่
ครับ ครับ ครับ
มันเลยออก5 9 8อยู่นี่เลยทั้ง3เลย
ครับ
นี่บ่มี2 งวดนี้6กับ9นี่
อืม ครับ
นั่นมันมีเหรอ6กับ9บาดนี่ ถ้าซื้อบ่ติด6ติด9เลขบนสิบ่ได้เงินอีกเด้นี่
อืม
นี่มันยากมาได้3ปีเด้ 30 30 39งวดครับ
ครับ ครับ
นี่
เก้านี่มาอาจารย์
6กับ 9มาแน่นอนบน
หกกับเก้ามา
ตัวหนึงหรือสิมาทั้งกัน2บ่รู้ เมื่อกี้นี่ก็มันใจ9ใส่96
เออ เออ เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ แบบอาจารย์วงให้เราหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้นะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเพื่อลุ้นรางวัล เลขท้าย3ตัวแน่เลขท้ายรางวัลที่1แน่เลขท้าย2ตัวแน่นะพี่น้องเนาะนะครับผม
จุดเบิงขึ้นเน้น6กับ9 ถ้าบ่มักที่จับให้ก็ให้เวียนอยู่นี่ครับ2ตัวมาแน่นอน
สลับ ครับ ครับ
อยู่นี่
ค่ะ
1689นะครับครบบน1689
มา ตัวนี้มาครบล่างมานี่
ครบล่าง0138พี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับชุดบนนะครับเด่นที่6รอง9นะครับ93 98 91 63 68 61วงกลมที่68หลักร้อย1กับ9 168 968วงกลมที่168นะครับมาครบบนมา2ตัวอาจารย์ว่า1689 68เม็ดเดียวนะครับล่างวิ่ง1กับ8เด่นที่1นะครับ08 18 38 31 01 81นะครับวงกลมที่38เม็ดเดียวนะครับมาครบล่าง2ตัว0138พี่น้องแคปหน้าจอ ขอบคุณอาจารย์นะครับงวดนี้ ให้ได้โชคนะอาจารย์เนาะ
ครับเลขวันนี้ไก่เรารอดรองามขาเนี่ยนะสวยหน้าสวยหลังเมื่อกี้ก็เกต6
ผมว่าเก่า เก่าอาจารย์
6เป็น9
ค่ะ
96คนไป98
เออ
บ่ค่อย
โอ้
เอาเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะมาหาอาจารย์อีกที่หนึ่งท่านผู้ชม
ค่อยเสียดายนะนะงวด
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อน
สวัสดีครับ
อาจารย์ ค่ะ
งวดก่อน